สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้มาแถวบอ ของนาเกตนะครับวัฒนา วันนี้ก็ยังวิ่งลุกรังอยู่นะครับ ได้ประมาณ2กิโลก็เหลืออีกประมาณ2กิโลก็อีกเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เสริมตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางถนนไม่รู้ กิโลที่1กับกิโลที่2รถเกตเขาเกตหรือยังนะครับผมไม่ได้ผ่านทางนั้นนานแล้วนะ เดี๋ยวไปดูวันเสาร์นะครับ ผมจะลองผ่านดูว่ารถเกตเขาทำไหมนะครับ พี่ใหญ่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ต้องส่ง ไอตัวนี้มานะครับ หัวแยกนี่ก็เป็นหัวแยกรุ่นเก่าๆนะครับ ถามคนขับบอกว่า เท่าแก่แกไปเห็น ที่ไหนไม่ทราบเหมือนกันนะแกก็เลยขอซื้อนะครับ มาใส่ตัวรถ ก็ใช้งานได้มืออยู่เหมือนกันนะพอ ไหวอยู่พอไหว โอ้โห ของกีแกก็ประมาณ 1.6.5 ได้นะครับ ต่อคิว อาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ก็ยกแต่ละทีก็ เท่ากับตัว200นะครับโยน2ครั้ง โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ Facebook NE เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับFacebook หรือไม่ก็ในคลิปนะครับตัวอักษร โอ้โห นี่มาอยู่ มุมด้านบนนะครับ จะได้เห็น ทิวทัศน์ในการใส่ในดำนะครับ โอ้ ที่คือที่เสียงเครื่องมันเป็นแบบนี้นะพอดีว่าไอตัวเครื่องยนต์มัน อยู่ไม่นิ่งนะมันมีโตสั่นๆนะก็เลยเสียงมัน จะ หวือหวาหน่อย เหมือนเดินหอบเลย บรรลัยกันทุกคันนะบุ้งกีมาประจำบ่อตรงนี้นะ ไม่มีใครรอดสักคนเลย ที่ดูอยู่ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนุสรันที่มา เกตแม้แต่ของกำนันเองก็ไม่รอดเหมือนกัน เดี๋ยวต้องมีคลิปเรียว กันสักหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์เริ่มที่จะร้อนแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะขอหยุด แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาต่อให้นะครับ พี่ใหญ่จัดการเองเลยนะครับตอนนี้ แต่กว่าจะออกก็ทีละนิดเหมือนกัน นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่โอ้โหพี่ใหญ่ยังกวนเกาอยู่นะครับตอนนี้ รอ10 ล้อมานะครับพวก10 ล้อเขาพักกินข้าวอยู่นะครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวจะไปหน้างานนะครับไปดู รถกรีดกันต่อครับนานไม่ได้เจอ